เอ๊ะมันจะมาได้อีกไหมนี่เรานั่งลุ้นภาวนาถ้าเกิดเป็นปราบเซียนคือ หวยออกวันพุธส่วนมากจะปราบเซียน
ครับ
ผมว่ามันปราบเซียนนะ ปราบเซียนหวยเลยล่ะ
อืม
เซียนหวยแต่ละคนก็จะดับไปพร้อม <laughs> กับเลขวันพุธมันเป็นวันที่ร้อนแรงมาก เลยมันจะออกผมว่าเดาว่าน่าจะเลขออกไม่สวยถ้าออกศูนย์ถือว่าปราบเซียนมากนะงวดนี้
ถือว่าลุงยังห่วง
ห่วง
แล้วที่ปล่อยไปล่ะลุง
ปล่อยก็ถือว่าเป็นเมนเราไปตาม ทีนี้เราดูตามสภาพว่าหวยมันออก517แล้ว
อ่า ครับ
ล่าง29เขาจะดึงอะไรมาตัวหรือเปล่าวันนี้นะ
อืม อ๋อ
แล้วจะเอาอะไรไปแทรกให้เรางงหรือเปล่า
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรต่อไปนี้ช่วงนี้ผมพยายามมองหลายวันแล้ว มันมีที่เจาะเยอะมากแล้ว ทุกครั้งรู้สึกว่าจะดันไปที่ศูนย์แต่เหมือนจะหลอกหรือจะมายังไงหรือเขาจะไปกองอยู่ข้างหน้าของสามตัวหัวหรือเปล่านี่เรามองยังไม่ออกเลย
ครับ
แต่ทุกครั้งผมเจาะไปเนี่ยปกติมันก็น่าจะออก มันก็อยู่ในแปรปกเราเนี่ยแหละมันก็โอเคอยู่ไม่งั้นก็กรอบที่เราปล่อยเนี่ยมันก็มีส่วนเยอะมาก
อาจารย์แม่เนาะ ครับ
ผมจำทิศเขาไม่ได้ว่าเขาไปยังไงงวดนี้ จำไม่ได้ว่าทิศเขาทำอะไรอ่ะ
ครับ
แต่ว่าจำสไตล์เขาออกได้อยู่แต่ว่าเราเจาะถูกที่อยู่แต่เราอ่านใจเขาไม่ออกว่าเขาไปอะไรตอนนี้
อืม
เพราะว่ามันกำหนดศูนย์มาหลักแสนมันก็ไปยากอยู่
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องรอสักหน่อยก่อนว่าเราจะคอมเมนต์ตัวไหนตัววันสุดท้าย
ครับ
ก็ต้องรอเซ็นเนอร์ถามว่าเมื่อคืนก็ฝันแปลกอยู่นะ
เอาอาจารย์แม่ไปก่อน เป็นเมนหลักก่อน
เพราะ ถ้าเกิดออกเป็น411ก็ถือว่าตัวเดียวกันนะนี่
ครับ
411ก็ถือว่าตัวเดียวกันเพราะว่า
อื ม
211 411ก็ถือว่าตัวเดียวกัน
เอ๊ะแต่อาจารย์แม่ลุงมันแต้มแต้มแถบแถบนะ คู่นี้แต้มสี่ตัวเลย อาจารย์แม่ลุงอ่ะ
ก็ไม่รู้มันชอบอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ออก 61
ครับ
แล้วตัวนี้ออก17ตัวนี้ออก25ตัวนี้ออก61ตรงนี้ออก50ถ้าหลุดเข้าไปนี้ผมเห็นไหม
โอ้โห
มันเป็นคาบเส้นด้วยน่ากลัวมาก ไหม907ตรงนี้904ก็ได้102ก็ได้ นี่กลัวโซนนี้ผมกลัวตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปราบเซียน
ครับ
และโดยเฉพาะตรงนี้ก็ยังเป็นอะไรนี่ศูนย์หลักแสนด้วยเห็นไหม แต้มไว้นี่
เอาแบบเป็นห่วงอยู่แบบห่าง
ก็ดูแปลกทำไมเราไปค้นผมคิดดูไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ผมอ่านไม่ออก
ๆครับ
61เลขออกดู เลขออก25แล้วออก61แล้วออก50เห็นไหม
ครับ
ถ้าเขามาออกโซนนี้ก็คงไม่ไกลนะอยู่คาบเส้นนี่
วาย
ถ้าออก10ก็พอดีประเทศแตก
ไม่แตกแล้วลุงบอกไปแล้วนิดนึง
คือเราสังเกตง่ายๆเนาะ7ตัวนี้เขาไม่โชว์หรอก
อืม
พอเข้า6ตัวนี้ ออก
ครับ
16แต่ตัวนี้ออก17พอตัวนี้เป็น25 ตัวนี้61เรียงไปเลยตัวนี้50แล้วตัวต่อไปคืออะไรเขาจะไปทางไหน
ครับ ก็ประมาณเนี้ย
<laughs> นี่ให้สังเกตง่ายๆมีหลายจุดนะอีกจุดหนึ่ง จุดนี้หรือเปล่าโอ้จุดนี้ก็จุดเดียวกันนะเอาสังเกตง่าย ให้ดูอีกรอบถือว่าจุดเดียวกันแต่ว่าเบื้องต้นเมื่อกี้เราให้7ตัวนี้72 6ตัวนี้ 61 1ตัวนี้17
ครับ
2ตัวนี้25เรียงเลยนะ61 50ถ้าเกิดเฉียงไปเรื่อยๆ10นี่ตาย <laughs> คือจะเป็น0 7 0ถ้า0มาอีกคือปราบเซียน แล้วมาดูช็อตตื้นๆตรงนี้7ตัวนี้คือ72 1ตัวนี้คือ61เห็นไหม
ครับ
61เดี๋ยว7 1 2 2ตัวนี้25เห็นไหม
อืม
25แล้วก็ย้อนมา6 6 1พอมาตรงนี้50เห็นไหม
ไม่อยู่ใกล้ๆนะลุงนะ
ถ้าเกิดมาตรงนี้ก็เข้าโซนเราแปรปกอยู่เห็นไหม
ครับ
แต่ถ้ามาทางนี้คือ0มาอีก
อ่า
แปลกนะจุดตรงนี้รู้สึกว่ามันจะบ่งบอกอะไรมาก
ครับ
ต้องไปอ่านดูเองด้วยแล้วก็ถ้าเกิด หวยมันออกอย่างนี้เนาะมันเป็นไปได้ไงคือ7 7 2ไม่โชว์นะพอเข้า6 1 1 7โชว์2 5โชว์6 1โชว์50โชว์ถ้าเขาบิดอยู่แถวนี้มัน คงไม่รอดนะ
ครับ
อันนี้คือจุดที่ผมนั่งมองหลายวันผมแปลนัดสัญญาณไม่ออกอะ ตรงนี้มันจะซ้อนมา2ทางเหมือนกันทำให้เรางงนะ เมื่อกี้ครั้งสุดท้าย61แล้วมา50แต่ก็แปลกนะเห็นไหม25 61 50ถ้าเกิดมาออกนี่ก็ถือว่าเลขอยู่ในแปรปกเราอยู่นะก็ถือว่าสำคัญนะ
ครับ โอเค
ตัวนี้ผมมองมาหลายปีนะ
เส้นขีด
คือเอาเดินแต้มง่ายๆหลักสิบมาแบบช็อตสั้น2 1 7 5 1 0ครั้งสุดท้ายคือ1นี่ไม่โชว์เท่าไหร่หรอกเพราะเขาจะมีหลัก ไอจะมีหลักอันนั้นหลักสิบสวนขึ้นไปคือจะใช้เลขกลุ่มตัวเดิมๆทำให้เรางง
ครับ
พอ1 2 6 5ปั๊บ หลักหน่วยเขาจะมา2 1 7 5 1 0ปั๊บ โจทย์มันก็มาแตกเป็น750ตรงนี้ ถามว่าเขาจะไป76หรือถ้ามา0อีกคือปราบเซียนมากเลย
ครับ
วันนี้ถือว่าปราบสุดๆแต่ว่าเบื้องต้นผมมอง04ไว้
04
04ถ้า0คือเราชอบ4อยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามันลดแต้มก็04ก็ถือว่าใช้ได้อันนี้คือมุมมองผมนะถ้า0แทรกนะจุดนี้0แทรกอ่ะ ผมก็เลยไปนั่งดูกรอบที่เราให้วันนั้นนะ
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่6 1 2 6 5คือเขาจะไม่มาทะแยงให้เราเห็นเขาไม่เข้านี้คือเกิดเขาไปเข้า ศูนย์ตรงนี้อ่ะก็เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจะเป็นเลขตัวเดิมคือศูนย์อ่ะ นี่ผมห่วงตรงนี้ผมก็เลยยัง คอมเมนต์อะไรไม่ได้ก็เลยนั่งมองก่อนว่าเขาจะส่งเซนส์อะไร
ครับ
แต่ถ้าเรารู้สักตัวหนึ่งว่าคืออะไรนี่จะไปง่ายเลยนั่นนี่
แต่ที่ป้าฝันอีก
ถ้าฝันก็เกี่ยวกับ เอาเหล้า40โอ้ถ้ามาตัวนี้ปราบเซียนนะ ถ้ามา904หรือ704ถือว่าปราบเซียน แต่ปกติเขามาอย่างนี้เนาะสมมติว่าถ้า04มาเนาะสมมติ
สมมุตินะ
ให้ฟัง
ครับ
ถ้า04มานี่ ส่วนมากจะเป็น9นะไม่9กับ8
804 904
ไม่เกินนี้ แต่จะใช้ตัวเดิมถ้า เขาจะพ่วงเกียรติหลักร้อยอีกรอบได้ไหมได้อาจจะได้
ครับ
704ก็ได้
อื
เพราะโจทย์นี้ผมเคยหา
ม
นี่ยกตัวอย่างคือผมเคยทำตรงนี้นะ ผมเคยทำตรงนี้
ครับ
ผมเคยดูลาดเราแล้วก็ ผมมาถึงงวดนี้ผมไม่เชื่อว่าจะออก704ก็ออกตรงนี้จริงๆนี่ย้อนหลังผมเคยทำนะตรงนี้
อือหือ
ผมจะดูโจทย์แล้วผมว่าเอ๊ะมาถึงพอมาออก151งวดต่อไปยังไงก็ต้องเป็น04ผมไม่เชื่อว่าจะออก704ก็เอาตัวเก่ามาออกจริงๆอ่ะตัวนี้
ครับ
นี่แหละผมก็เลยนั่งคิดเป็นห่วงว่าถ้า04มาคือปราบเซียนมาก คือถามว่าจะเป็น00ได้ไหมได้นะเนี่ย
เข้าแล้ว
ถ้าเป็น00ไม่500ก็100มานี่คือตัวกันนะ
ครับ
เป็นตัวกันนี่พูดให้ฟังเฉยๆแต่ว่าจะเอาไปวิเคราะห์เลือกไปเป็นแนวทางก็พอได้นะ ขอเวลาสักนิดก่อนผมมองอ่านไม่ออก
อืม
ว่าเขาทำอะไร
ครับ
ออกเงินกันซื้อ เหล้า
ครับ
40
อืม เหล้า40 ดีกรี
ออกคนละ50 บาทหรือเปล่าประมาณนี้ แต่ส่วนมากถ้าฝันเกี่ยวกับซื้อเหล้าเนี่ยส่วนมากจะออกเหล้า40
ถือว่ามันพลิกแพงเลยนะลุง
เลขก็รถของเราคือ เราก็เด่น4อยู่แล้ว
ครับ
ลดแต้มถ้ามา
ครับ
เลยผมเลยจงใจบอกว่าให้กันศูนย์ไว้มั่ง
อ๋อ
กันศูนย์ไว้มั่งไม่ว่าจะ04 07เนี่ยคือกันไว้มั่ง
ครับ
เนาะอย่างน้อยนี่
อืมตาคอมเมนต์แล้วครับท่านผู้ชม
อะไรนะเมื่อกี้ ถ้าคอมเมนต์ต้องบอกนะ
0407
อื
อ่ะ
ม
คือมันเหมือนจะปราบเซียนนะ แต่ปกติถ้าว่าเลขวันพุธนี่ส่วนมากเขาจะ
ครับ
ถ้าตูตามมันถ้าเป็น ไม่904 907นะเพียงเปลี่ยนศูนย์แทรกตัวเดียวเองนะ
อืม
พอเลขดังเราก็ตัดออกไปอย่าไปซื้อ
ครับ
เสียเงิน
คือถ้าพูดง่ายๆนี่ถ้าน้ำไม่มานี่
ศูนย์เข้าแทรก
ทูนเข้าแทรกตามเมนเดิม
เพราะว่าเขาอาจจะล่อเราว่าน้ำมาเต็งแล้ววันนี้
ครับ
แต่ก็น่ากลัวอยู่นะน้ำนะหนึ่งอ่ะแต่ทีนี้เกิด
ครับ
เขาหลบเราสักแต้มหนึ่งคือเป็นการหลอกเลยอ่ะหลอกทั้งดุ้นเลยอ่ะ
ครับ
เขาบอกแต่สไตล์บอกว่า เป็นเบิ้ลหาบหรืออะไรอยู่ประมาณนี้หรืออาจจะบอกเด่น4อย่างนี้
อ่า
ก็
ครับ
อาจจะเอา9มาผสมกับแพรแบบนี้ ตัวขั้นนะตัวสำคัญตัวปราบเซียน
ครับ อืม
ถ้าดูทางบันไดแล้วก็น่ากลัวนะเพราะผมถ้าจะยกให้ดูมัน กลัวโมเมนต์เลขเปลี่ยนไปหมดเลยละ
แต่ก็ยังไม่เปลี่ยน
แต่ว่าตัวเก่าคือเราจะวางพยายามวางตัวน้อยที่สุดแล้วนะนี่
ครับ
จะไม่วางเยอะ อะไรที่เป็นตัวเป้าเราจะวางไว้ก่อนแล้วทีนี้ ตัวปราบเซียนคือมีเลข0
อุ้ย ตุ๊กแกเตะ
ตุ๊กแก
ทำไมอยู่ดีๆตกตุบเลย
นะครับก็ปกติมัน ผมกลัวปราบเซียนคือเลข0นะผมกลัวมาก ถ้าจะให้หลักฐานอ้างอิงก็พอมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะยกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
ครับ
น่ากลัวจัง